สวัสดีครับทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับกินไรดีเพื่อนนะผมแต่วันนี้ไม่มีเพื่อนนะมีแต่ ไอ้คุณเตยนะครับผม ก็วันนี้ นะครับผมมีร้านหนึ่ง นะครับผมจะไปกินเป็นร้านอาหารตามสั่งเนาะแต่ว่า ผมเนี่ยยังไม่เคยไปที่ร้านนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเมื่อ อ่าสองสามเดือนก่อนก็ทำงานแถวๆตรง เซ็นทรัลเวสต์วิวเนาะแล้วก็สั่ง ไลน์แมนร้านนี้กินประจำเลยนะเป็นอาหารตามสั่ง แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วเนาะก็เลย ไม่ไม่ไม่ได้กินเลยนะครับผมร้านนี้แต่ว่าอยากจะ อยากจะกินอีกครั้งหนึ่งเป็น เมนูหนึ่งที่อยากกินมากเลยคิดถึงมากเลยเพราะว่าร้านนี้ทำไม่เหมือนใครเลยนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเปิดไหมแต่ก็น่าจะเปิดนะเพราะว่าไปเช็คใน ไลน์แมนแล้วเนี่ยก็เปิดอยู่แต่ว่ายังไม่เคยไปที่ร้านเขาเลยนะเคยแต่แบบว่า อ่าเคยแต่แบบว่าสั่ง ไลน์แมนมาเนาะ ก็คือ ตั้งแต่มกราถึงประมาณโห เกือบมีนา เกือบมีนามีนาเมษาเลยอะ่ะก็กินแต่ ไลน์แมนร้านนี้นะครับผมไม่รู้ว่าติดใจอะไรอร่อยมากเลย ก็ เดี๋ยวไปกินกัน ไปตามไปดูที่ร้านเลยครับ let's go โอ้ ถึงแล้วครับทุกคน ฮะ มามองหมี เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าใช่ป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เปิดไหมครับผม โอ้ถึงแล้ว โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้รออาหารมานะครับเราสั่งไปแล้วเนาะนี่เมนูก็ มีหลายอย่างเนาะ มีในไลน์แมนด้วย อย่างที่บอกครับผมเคยทำงานแถวๆนี้เนาะก็เลย อยากกิน อืม ก็เยอะอยู่นะ ไม่รู้เห็นไหมในกล้อง นี่เขาจะหยุดวันจันทร์เนาะ มีเปิดวันอังคารถึงวันศุกร์เก้าโมงถึง หกโมง เสาร์อาทิตย์นะครับผมเปิดถึงหนึ่งทุ่มนะครับผม ผมคิดว่าใครอยู่แถวนี้ก็น่าจะสั่งกันเยอะเนาะ ร้านนี้ ว่าเห็นรีวิวในไลน์แมนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ มาแล้วครับ น้ำปลาพริกราดไปเลยเนาะโอ้ ไม่ได้กินนานมาก นี่น้ำซุปเนาะ เขาก็แถมให้ตลอดนะสั่งไลน์แมนก็มีน้ำซุปมาให้นะครับผม ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะอ่าด้านนอกอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับผม อยู่ติดถนนเลย โอเค เดี๋ยวรออีกจานหนึ่ง เอากะเพราไข่เยี่ยวมาครับผม มาลองชิม รสชาติเดิมที่เคยสัมผัส อืมอืม โอ้ ก็คิดถึง ไม่ได้กินนานมาก อืมอืม เมนูนี้ชื่อ หมูสับผัดไข่นะครับทุกคน หมูสับผัดไข่ แล้วมีอะไรอีกไหมนะไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหามาให้ อืม จัดเต็มความหิว อืม เมนูนี้ไม่รู้ร้านอื่นมีไหมนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีนะ แต่ว่า ร้านนี้อร่อยมากนะครับผม กินยำตามสไตล์คนไม่กินผักครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้เราก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับผม จะบอกว่าอาหารน่ะอร่อยนะ อร่อยจริงๆ แต่ว่าที่อื่นอาจจะมีเมนูที่ผมกินนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ผม กินแต่ร้านนี้แหละ คิดว่ามันอร่อยก็เลย อ่า พอไม่ได้พอไม่ได้กินแล้วก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมถ้าใครอยากจะ ใครผ่านมาแวะเข้ามาดูเนี่ย แล้วอยากจะรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผม ปักลิงก์ลิงก์ของอ่า Google ไว้ให้เนาะมีในแผนที่นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ตอนนี้เราอยู่บ้านแล้วนะครับผม คลิปต่อไปเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรเนาะแต่ว่า มีแน่นอนนะครับผมคลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ